สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับ เอ็ม วันนี้เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มากินข้าว กันนะครับเนาะวันนี้ ก็มี ผัดขิงใส่ไก่นะครับเนาะแล้วก็ ไข่เจียว นะครับเนาะแล้วก็น้ำพริกผัดนะครับเนาะ มากินด้วยกันนะครับเนาะทุกคนทุกท่าน นะครับเนาะ นี่ก็ผัด ขิงนะครับใส่ไก่ แล้วก็ไข่เจียว น้ำพริกผัดนะครับเนาะหวานๆ แล้วก็มี น้ำปลานะครับเนาะคุณตา กำลังกินนะครับเนาะ อยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็ คุณตาก็กินก่อนนะครับเนาะ เอ็มก็กินทีหลังนะครับเนาะ ผัดขิงใส่ไก่นะครับเนาะ แล้วก็ไข่เจียวนะครับน้ำพริกผัด ก็น่ากินน่าอร่อยเหมือนเดิมครับเนาะกับข้าว นี่คุณตาก็กำลังกินอยู่นะครับเนาะ ก็เป็นทางด้านไข่เจียว แล้วก็แอมด้วยน้ำพริกผัดนะครับ อันนี้ก็เย็นแล้วนะครับเนาะอาจ จะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับเนาะ แสงจะมืดๆแต่ก็เห็นนะครับเนาะ มากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับ นี่ วันนี้ก็มืดมาถ่ายตอนเย็นเลยนะครับเนาะ ตาก็เพิ่งกลับมานะครับกลับมาก็มากินข้าวเลย ผัดขิงใส่ไก่นะครับแล้วก็ไข่เจียว พร้อมน้ำพริกผัดนะครับตอนนี้ก็คุณตาอิ่มแล้วนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ข้าวแข็งไม่ค่อยข้าวแข็งมากนะ
ก้อนอ่อน